สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม 7 บาปกับการ collab rerun Overlord กันนั่นเองนะฮะสองตัวละครใหม่ของ rerun รอบนี้นะฮะเป็นตัวละคร unknown ทั้ง 2 ตัว เพียงแต่ว่าจะมีตัวละครหนึ่งที่มันสามารถไปเล่นกับเผ่าเทพอสูรได้ นั่นก็คือเดมิเอิร์ธนั่นเองนะฮะตัวละครเดมิเอิร์ธเนี่ยจะเล่นกับทางด้านของการแปะ debuff การแปะไฟเผา ซึ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับความแรงความถึกของเดมิเอิร์ธนั้นอยู่ไหนวะหาไม่เจอจะเกี่ยวข้องกับ debuff แดงเกือบทั้งหมด ซึ่งจะเป็น debuff แดงต่างๆ ที่ไม่ใช่ debuff ไฟเผาบ้างนะฮะไม่ว่าจะเป็น debuff ลดเกราะ debuff ลดต้าน cri เป็นต้น แล้วก็หลักๆของตัวนี้ก็จะเป็นการแปะไฟเผาทุก turn ทำหน้าที่เหมือนอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของมอน speed แล้วก็เหมือนกับเคียว collab King of Fighter นั่นเองนะฮะแล้วก็ skill จุดเด่นของตัวเนี้ยจะเป็นทางด้านของ skill โจมตีหมู่นะฮะ Inferno ที่จะสร้าง damage 3 เท่าแก่ศัตรูที่ติด debuff หรือก็คือเอฟเฟกจุดอ่อนนั่นเอง แล้วก็ยังจะตีศัตรูที่มันมีเอฟเฟกครอบงำจิตใจ หรือก็คือ debuff เทาที่เป็นคล้ายๆรูปสัญญาณโทรศัพท์นะฮะแรงขึ้นอีก 50%ตัวนี้เรียกได้ว่าเมื่อยืนกับพันธมิตรที่เป็นเผ่าเทพอสูรเนี่ยจะค่อนข้างโหดมากๆเลยทีเดียว อีกตัวหนึ่งนะฮะอีกตัวหนึ่งจะเป็นทางด้านของแกมมาแกมมาเนี่ยการใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะงงๆพอสมควร ถึงแกมมาจะสามารถแปะ debuff คลื่นกระแสไฟได้ทุกๆ ครั้งที่เริ่มต่อสู้นะฮะแต่ว่ามันจะแปะได้เพียง 2 turn เท่านั้น เท่ากับว่าอีก 2 turn เนี่ยตัวของแกมมาเองเนี่ยจะหาจากไหนมาแปะก็ไม่รู้นะฮะซึ่งกระแสไฟฟ้าที่จะทำให้สามารถตีปุ๊บแล้วได้ debuff ไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้แกมมาสามารถ combo กับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้ แล้วก็เพื่อนๆสามารถตีแรงขึ้นอีก 20%ด้วยนะฮะอันนี้คือความสามารถเบื้องต้นของทาง 2 ตัวละครใหม่ของ Overlord นะฮะมาพูดถึงการสลักอุปกรณ์ของ 2 ตัวละครใหม่กันบ้าง เราต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าเป็นทางด้านความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็คิดตามด้วยนะฮะส่วนตัวเนี่ยเรามองว่าทางด้านของเดมิเอิร์ธเนี่ยมีความสามารถด้านการโจมตี ด้านการบุก ด้านการทำ damage ที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแล้วจากการที่ตัวเองสามารถแปะ debuff ได้ พอแปะ debuff ได้แล้วเนี่ย skill ก็ยังเป็น skill ตีจุดอ่อนอีก แล้วก็ยังจะมีการเพิ่ม damage ทุกครั้งที่สร้างต่อศัตรูที่ติดไฟโลกันอีกต่างหาก เรียกได้ว่าทุกอย่างมัน combo กัน และหากตัวละครเราในสนามเนี่ยมีมากกว่า 2 ตัวขึ้นไปนะฮะจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเล็ง skill เดี่ยวมาที่เดมิเอิร์กได้ เรียกได้ว่าทักษะดีทั้งการรุกและก็การรับเลยทีเดียว และการสลักอุปกรณ์ล่ะ เราเลือกเป็นอะไรคำตอบคือเราเลือกเป็นของเลือด 4 ชิ้น แล้วก็ cri damage 2 ชิ้นนะฮะเหตุผลก็คือ 1 damage เพียงพอแล้ว 2 เลือดให้ CC ที่ค่อนข้างจะสูงกว่าโจมตีพอสมควร 3 ที่ไม่ใส่ป้องกันเพราะว่าเราจะเอาทางด้านของ cri damage 20%เอามาเพิ่ม damage ให้กับเดมิเอิร์ธนั่นเอง ส่วนป้องกันที่ขาดไปนั้นตัวเดมิเอิร์ธนั้นมีทดแทนมาแล้ว บอกไปข้างต้นว่าไม่สามารถเล็ง skill เดี่ยวใส่เดมิเอิร์ธได้นะฮะแล้วก็เมื่อศัตรูติดครอบงำจิตใจเนี่ยจะลด damage ที่สร้างลง 30% อีกต่างหากเรียกได้ว่าค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว ถ้าไม่ตายหลายคนจะวนว่าถ้าไม่ตาย ulti หนึ่งจะเล่นได้ไหมตอบเลยว่าเล่นได้นะฮะเล่นได้เพราะว่าเดมิเอิร์ธเนี่ยคอนเทนต์หลักๆที่ลงเนี่ยจะเป็นการสู้คนจะเป็นการสู้ใน PVP Guild War ซะมากกว่า เพราะว่ามอนณปัจจุบันมอนที่มันเก่งๆขึ้นนะฮะที่ไม่ใช่คอนเทนต์ธรรมดาเนี่ยคอนเทนต์ธรรมดาเดมิเอิร์ธลงได้ไหมลงได้ แต่ว่ามอนที่มันเก่งๆขึ้นยกระดับขึ้นมาพอสมควรเนี่ยมันจะต้าน debuff แดงแล้วทำให้ทางเดมิเอิร์ธเนี่ยประสิทธิภาพจะ drop ลงมาสมควรนะฮะหลักๆเลยก็จะลงเป็น PVP กับ Guild War ซะมากกว่า แล้วก็แน่นอนขั้น2เนี่ยจะแปะไฟเพิ่ม 1 ดวง หรือว่าเป็น debuff แดงนะฮะจะแปะเพิ่ม 1 อันจาก ulti 1ตอนใช้ท่าไม้ตาย แล้วก็จะมอบ buff อันนี้ให้ทั้งทีมพันธมิตรเราเลย ก็คือ buff ไฟบรรลัยกันที่จะเมื่อใช้ skill แล้วเนี่ยไม่สนต้านทาน cri กับป้องกัน cri ทั้งหมด 30%ด้วยกัน buff อันนี้จะแสดงผลก่อนท่าไม้ตายของเดมิเอิร์ธทำ damage นะฮะจะเห็นได้ว่านอกจาก buff แล้วก็ damage แล้วก็จำนวนไฟที่แปะมาคืนแล้วเนี่ยเอาตรงๆนะใน PVP สู้คนณปัจจุบันน่ะแทบจะไม่ได้ใช้ ulti แล้วยกเว้นการ์ดมันจะมาดีจริงๆ ยกเว้นจะเจอทีมเบลเดอร์อย่างเงี้ยหรือไม่ก็จะเจอทกรัด ulti อย่างเงี้ยเกมยื้อมีไหมมีแต่ก็ไม่ได้นานขนาดนั้น แต่ถ้าเชียร์ในการอัพ ulti ถ้ามีเดมิเอิร์ธอัพเถอะเพราะว่าได้ใช้อีกสักระยะหนึ่งเลยอะอย่างน้อยก็คือใน Guild War ที่ค่อนข้างจะคิดไว้ฟันธงเลยว่าใน Guild War เนี่ยมีประโยชน์กับทีมมารแน่ๆแล้วแหละพอๆกับเกลด้าเลยที่เป็นอันโนแต่เสือกไปอยู่ลงกับมารเก่งกว่าอย่างเงี้ยนะฮะว่าแล้วเราก็มา PVP สัก 5 รอบสำหรับทีมของเดมิเอิร์ธกันก่อนเลย เราจะมาขั้นสูงเลยดีหรือเราจะไปทางสามัญก่อนดีนะอ้ายลืมเราต้องทำสิ่งที่เราควรทำก่อนนะฮะเราบอกแล้วว่าเราจะสลักเป็นเลือด critical ใช่ไหมแน่นอนเราก็จะสลักเป็นเลือด critical ให้ทุกคนได้ดูกัน แต่ว่าหินหมดยอยหินสิครับ ย่อยหินเรียบร้อยกลับมาสลักของรัวๆกันต่อ เราจะสลักให้ดูก่อนว่า my opinion หรือความคิดเห็นส่วนตัวของเราเนี่ยที่สลักเป็นเลือด cri damage เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ แต่ถ้าผลทดสอบออกมาแล้วมันแย่มาก เดี๋ยวเราจะสลักเป็นโจมตี cri damage แทนหรือไม่ก็โจมตีป้องกันมาอีกชิ้นนึงนะฮะเอาให้มันดูไปเลยว่าเราสลักเป็นเลือด cri damage นั่นเอง เดี๋ยวเราไป PVP กันจริงๆ และระดับสามัญเราคิดว่าเราก็ไม่ได้อยู่ไม่ใช่สามัญระดับขั้นสูง เราคิดว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นน่าเกลียดไหมระดับ Master 1เราไม่ค่อยได้เล่นอะ Master 1เอาอะก็ไม่น่าเกลียดนะฮะเดี๋ยวเราไปลงเป็นขั้นสูงละกันเนื่องจากว่าคลิปนี้เราพูดถึงอุปกรณ์ใช่ไหมเราจะลงเป็นทีมเกลดาราชาดัตนะฮะแล้วก็ทางด้านของเดมิเอิร์ธ sup ด้วยนานาชิ เนื่องจากว่าทั้งเกลดาแล้วก็ทั้งเดมิเอิร์ธเนี่ยพื้นเพของเผ่าพันธุ์เป็นไม่ระบุเพียงแต่ว่ามีเผ่าเพิ่มเติมเป็นเทพอสูรนั่นเองเซตการ์ดที่เราเลือกใช้นะฮะเป็นเเซตการ์ดที่จะเพิ่มพลังโจมตีต่อไม่ระบุดีไหมเดี๋ยวนะ เนื่องจากว่าทั้งสองคนเป็นเผ่าพันธุ์เพิ่มเติมที่เป็นเผ่าเทพอสูรเพราะฉะนั้นเราจึงจะเลือกทุกอย่างที่เพิ่มเติมเกี่ยวกับเผ่าเทพอสูรนะฮะสุดท้ายเราก็เลือกไม่ได้นะฮะที่ว่าตอนแรกเราจะเลือกเป็นเซตการ์ดที่จะเพิ่ม damage ที่พวกพ้องเผ่าเทพอสูรสร้างแก่เผ่าอื่น 10% แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ 5% ใช่ไหมแต่ทีนี้โอกาสที่เราเจอเผ่าอื่นอย่างเดียวนะมันก็น้อยนะฮะมันน้อยจริงๆเราเลยใช้เป็นเซตการ์ดที่จะเพิ่มพลังต่อสู้สูงสุดเพื่อให้เปิดก่อนนั่นเองอย่าลืมนะครับว่าเล่นเผ่ามารเนี่ยเปิดหลังก็แย่นะยกเว้นจะกินหลบแล้วก็ใช้ราชาปีศาจนะฮะแต่ว่าในรอบนี้เราใช้เป็นเดมิเอิร์กเกลดาแล้วก็ราชาดัตจับด้วยนานาชิที่จะไปซับให้กับเกลดาแล้วก็เดมิเอิร์กนั่นเองผลประกอบการเล่นจะเป็นยังไงเราจะแจกขนาดไหนเราจะ combo เป็นไหมเราไปดูกันเลยดีกว่า
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service.
ในรอบแรกเราเจอเป็นทีมมนุษย์เห็นไหมบอกแล้วว่าเราจะเจอทีมมนุษย์แล้วยิ่งถ้ามันเปิดหลังมันจะยากตอนนี้เราแปะควบคุมจิตใจให้กับทุกตัวแล้วนะฮะครอบงำทำให้อีกฝั่งเนี่ยไม่สามารถเลงเดมิเอิร์ธได้แล้วก็แปะไฟไปทั้งหมด2อันทำให้ damage ได้รับเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 15% นั่นเองเราจะเปิดไปด้วยเดมิเกลดาแล้วก็ดัตราชาต้องบอกว่านี่เป็นการเล่นครั้งแรกนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าคาดหวัง คาดหวังก็ยังคาดได้แล้ว <laughs> เนี่ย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 โอ้โหชอบจังทีมกวาดสนามรบเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะรอบนี้รอบที่2นะฮะเราเจอเป็นทีมฟู7บาปเกาป๋าแล้วก็ดัตนั่นเองเราจะยังคงโอ้ my god เราขอเล็งเป็นป๋าแล้วกันนะเพื่อที่จะใช้เดมิเออร์ขั้น2แล้วก็ตีด้วยเดมิเออร์ขั้น2แล้วก็ปาดด้วยเกลด้าแล้วกันเนี่ย skill เดี่ยวก็แรงเห็นปะครึ่งหลอดอ่ะอันนี้ขั้น2โจมตี 150% ก็ไม่ค่อย crit เท่าไหร่นะฮะอีกฝั่งน่าจะใช้ไอ้นี่แน่เลยมีคนบอกเหมือนกันว่าใช้เกลด้าออฟลอง2ชิ้นบนสุดออฟเป็น crit ล้วนเนี่ยรู้สึกไม่ค่อย crit นะฮะส่วนตัวเราใช้เนี่ยจากเมื่อกี้ก็ได้จากเหตุการณ์เมื่อกี้เราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันก็ยัง crit อยู่นะแล้วการใช้มาด้วยอัตรา crit ล้วนของ2ชิ้นอุปกรณ์บนเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้มันไอ้นี่ลดลงเลยนะเจ็บเจ็บใครไม่ตายบ้างก็มีคนบอกเหมือนกันว่าเกียวด้าเนี่ยใช้ออฟจอกอดีกว่าซึ่งส่วนตัวแล้วก็นะตามสะดวกแต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้อะไรกับออฟเจาะเกาะขนาดนั้นเพราะว่าตัวละครเกียวด้าเรามันยังคีอยู่เนี่ยปัจจุบันก็ยังคลีอยู่เห็นไหม เราใช้ skill หมู่ก็ดีนะเมื่อกี้แปลว่าจะต้องเหลืออยู่มากกว่าเพราะว่า Demiurge เนี่ยเมื่อกี้โดนเล็งได้ใช่ไหม skill เดียว ถ้าเราจำไม่ผิดมันต้องเล็งไม่ได้นะฮะแต่ว่าไอ้นี่ทิ้งแป๊บนึงได้ และนี่คือโชว์แคสดัตราชานะครับ เห็นไหมว่าเดมิเอิร์กเลือดขีก็ไม่ได้เบานะแถมได้เปิดก่อนด้วยเราไปอ่าน buff เทา debuff เทาที่เป็นครอบงำจิตใจมาแล้วนะมันก็ยังเขียนไว้ว่าถ้ามีศัตรูคนอื่นอยู่บนสนามจะไม่สามารถเล็งเดมิเอิร์กได้อันนี้คือที่เราไปอ่านมาถ้าอย่างนั้นทำไมรอบที่แล้วเขาถึงสามารถเล็งเดมิเอิร์กได้ล่ะใช่ไหมล่ะก็เลยยังสงสัยตรงนี้ เราจะโดนส่วนตายไหมเนี่ย อีกฝั่งเอามาซับเต็มที่นั่นไงดีนะเอาเกลด้าเสริมก็เสริมบวกไปก่อน เอ้ย โอ้โห มันใส่อลิซาเบธแดงป่ะวะมันเด้งเลือดมาโหดมากเลยนะเมื่อกี้เราจะรวมดัตเป็นขั้น3แล้วก็เราจะ เฮ้ยเรารวมดัตเป็นขั้น3แล้วเราก็นี่ได้ดิ เราสามารถถอนตั้งท่าทางด้านของเบลเดอร์ได้ โอ๊ยดัตตายไม่นะ ดัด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  เอ้ย ยังอยู่เราจะ เราถอนตั้งท่าไปเลยได้ไหมแล้วก็ปาดแล้วก็ปาดถอนไหม โอเคเราเอามาถอนอย่างเดียวเราไม่เอาเลยเลย อุ้ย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 ไม่ไม่นะไม่นะไม่ไม่ไม่โอ้ตายแล้ว แย่มากๆกะ damage ผิดกะ damage ผิดอ่ะไม่เป็นไรอมตะมันหายแล้วแต่เราก็น่าจะตายก่อนปะแต่เมื่อกี้สายฟ้ามันก็เปิดแล้วนะมันก็ตีเราไม่เข้านะ damage มันเบาลงมากเพราะว่ามันมี buff debuff ไฟของไอ้นี่อยู่ไม่ใช่หรอไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะจำผิด ควบคุมจิตใจของ ยังอยู่ไหมยังอยู่นี่ไงควบคุมจิตใจทำให้สร้าง damage ลดลง 10% แล้วก็เล็ง Demiurge ไม่ได้เราจะใช้ ไฟ ตีเดียวแล้วกัน ไม่ต้องกลัวหรอกเพราะว่ามันอมตะได้แค่ turn เดียวต่อการต่อสู้ และประเด็นคือมันจะสร้าง damage เพิ่มเติมหากศัตรูเป็นธาตุที่แพ้ธาตุหรือว่า ธาตุที่ Demiurge ชนะด้วยนะ น่าจะรอบสุดท้ายแล้วปะเจอเป็น full 7บาปเหมือนเดิมนะฮะยังคงเป็นทีมที่เรียกได้ว่าหากินได้นั่นเองก็อย่างว่ามันสามารถอัปเกรดได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นตัว face อะตัว face หมดเลย CC มันก็สูงมากๆ ปับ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  50% อันนี้อีก เอ้ยหมดสนามอะดูดี คือเป็นทีมไต่เต้าได้ดีมากเลยนะ แต่ถ้าใคร CC น้อยก็ยังแนะนำเป็นเบลเดอร์อยู่นะเบลเดอร์โหดมาก เพราะว่าเบลเดอร์สามารถไป solo boss ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเบลมอสเอยอะไรเอยโซโล่ได้หมดสบาย ทำ achievement เอาเพชรก็มากดกาชาต่อ แล้วก็สีแดงตีเขียวดูที่จะแรงขนาดไหนมา ดูดิ300,000ถ้ารวมเป็นขั้น2น่าจะแตกเลยมั้ง 360,000เรียบร้อยแตกจ้า อ่ะ รอบนี้รอบแถมไม่ใช่รอบแถมไม่เชิงรอบแถมเพราะว่าไอ้กุญแจเหลือ 300,000คิดว่าน่าจะกินหลบหลีกไหมเดี๋ยวเราจะเปิดด้วยเกลดาตามด้วยเดมิแล้วก็ตามด้วยดัดดุย ไม่กินไม่กิน อย่าโดนทอนะ เลือดเดือดเท่าไหร่ โอเคตายทอตายตายหมด ดูดิเห็นปะทีมแบบ โคตรเลยอะทีมโคตรตึงอะปกติเกลด้าก็โกงอยู่แล้วนะแล้วพออยู่กับพวกแบบเดมิเอิร์ธอย่างเงี้ยอยู่กับดัตอย่างเงี้ยโอ้โหตาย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 เกลด้าสีแดงเดมิเอิร์กสีแดงโอ้โหตายดูดีตายตายทีมลับเนี่ยแดง2ตัวเลยเห็นปะหาแดงอีก2ตัวมาลงสนามทีมลับใน guild war เนี่ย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  สบาย เนี่ยโลเลอเลยตีกันจุยหมดอะ เป็นตัวที่เล่นง่ายอ่ะเดี๋ยวอันนี้ตั้งปกคลิปเลย damage 1,300,000แม่ clickbait clickbait <laughs> ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการ test นะฮะการทดสอบทีมเดมิเอิร์กนะฮะหลังจากที่เราได้ลงภาพไปในเพจ Facebook เมื่อประมาณสายๆหลังตู้เข้านะฮะว่าทำอุปกรณ์แบบไหนจัดทีมแบบไหนนะฮะซึ่งในวันนี้เราได้ลองเล่นแล้วกับเดมิเอิร์กขั้นสูงหลังจากที่เราสลักอุปกรณ์เป็นเลือด cri damage เข้าไปซึ่งเรียกได้ว่าไม่ได้มีความเบาไปเลยบอกไปแล้วนะฮะว่าเลือด cri damage เนี่ยมันกบจุดอ่อนกบจุดด้อยของเดมิเอิร์กไปเนื่องจากว่าถ้าทำเป็นโจมคีแรงมากแรงมากแรงมากก็จริงแต่ว่า CC น้อยเลือดน้อยถึงแม้ว่าเดมิเอิร์ธจะมีเอกลักษณ์ที่จะทำให้มันไม่สามารถโดนเล็ง damage จากตัวอื่นได้แต่อย่าลืมหลังๆมา skill หมู่ตัวละครอื่นๆใดๆก็ไม่ใช่เบานะฮะตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ย skill หมู่แรงๆทั้งนั้นแล้วก็แน่นอนความที่เดมิเอิร์ธมันเคลียร์ไวอ่ะการสลักเลือดป้องอ่ะไม่มีปัญหาเลยเลือด critical แบบของเรานะฮะแต่ถ้าแน่นอนคนอื่นอาจจะแบบเลือดป้องโจมคีโจมป้องอะไรก็แล้วแต่อย่างที่บอกว่าอันเนี้ยเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเท่านั้นส่วนทีม comp ของเดมิเอิร์กก็จะเน้นไปทางไม่อสูรโอ้ยเดี๋ยวไม่อสูรว่ะรวมกันแล้วไปเน้นไปทางเผ่าเทพอสูรนะฮะเพราะทุกอย่างเหมือนเกลด้าเลยเป็นไม่ระบุที่เล่นกับเทพอสูรดีกว่าเผ่าตัวเองนั่นเองและนี่ก็คือการ ทดสอบเดมิเอิร์กทีมแรกนะฮะ หวังว่าจะชอบแล้วก็ถูกใจไม่มากก็น้อยนะฮะ ทุกคนเป็นไงกันบ้างเกลือหรือเปล่าสำหรับ collab รอบนี้ 600 ได้มาเท่าไหร่ บางคนก็แบบบ่นนะโอ้โหตัวออกดีมาก ตัว collab ออกดีมาก แต่อยากได้เกลดาเนี่ยนี่บอกเลยนะว่า มึงกดตู้ collab อะออกตัว collab ก็ดีแล้ว อย่าไปคาดหวังอะไรเกลด้ามากเว้ย collab มันไม่วนกดตู้ไหนก็ต้องหวังตัวหน้า rate ดิจะไปหวังตัวหลุด rate ทำไมวะเข้าใจว่าอยากจะได้แต่จะมาเซ็งแบบหุ้ยออก collab เกือบ10 ตัวอย่างเงี้ยแต่แบบเกลด้าไม่ออกเลยฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เราควรจะดีใจที่เราได้ตัวตรง rate ขนาดนั้นถูกไหมอะพูดมากแล้วแล้วดูชื่อด้วยผมรักเกมนี้นะครับแย่ครับผมรักเกมนี้นะครับอย่าลืมผมนะครับมอบดวงให้ผมด้วยนะครับไปแล้วสวัสดีครับ